แป๊บแป๊บนึงนะ
Y อีกแล้ว
ว่าแล้ว
แต่นาซัด
Y M C A
มันเล่นแบบเป็น combo อีกแล้วอ่ะ
นาซัดปะ
อาซาหรอ ถ้าเกิดว่าเจอ combo ชุดใหญ่มันก็ยากอยู่นะ
วายมันจะแพ้แพ้ตัวซีซี
อืม
นาซัดแล้วผมว่า
วันช็อตดีไหมเออเออเออ
คือผมต้องหนีบ้างแล้วอ่ะคือเมื่อกี้แม่งเจอแต่เฮียอะไรไม่รู้อะมาโถมอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้เองไม่ได้คิวด้วยเว้ย
เออผมไม่ได้คิวไม่ได้เกิดไม่ได้เฮียอะไรเลยผมตีตีตีแทบตายไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเกมเนี้ย เดี๋ยวเกมเนี้ย เรา จะ ยังไงดีวะ เวลาเราศัตรูหายอะ พยายามพูดแล้วก็ใช้ปิงบอกด้วยนะ
ได้ฟิตได้ฟิตได้ฟิตได้
ปิงใช้เป็นหรือเปล่า
ฟิตฟิตฟิตก็ได้นะ
อาคาริไม่น่า work หรือเปล่า
อืมไม่ไม่ work อะมาคาริ
ฟิตดีกว่าฟิตฟิตดีกว่ามันมันไอ้นี่มันจะได้ล้วงเขา
ฟิตดีกว่าฟิตดีกว่า
จะได้ล้วงเขาอ่ะ เพราะกากัดมันจะเผื่อมันเข้าไม่ถึงเว้ย
สเปลสเปล
ไม่เอาแฟดมาเหรอ โจ้โจ้โอเค
เอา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 กำลังเลือกรูนอยู่ ลืมไปว่าตอน
พี่บอสเอาอีกไนไปเลย
เล่นตอนเล่นมันเล่นเล่นไก่นี่ไง
พี่บอสเอาอีกไนไปเลย
นอนว่า เก็บไปไปดูบอลไป
วัวคือจริงๆก็อยากอยากอยากได้วัวว่ะ
เอาเรือสองเกมเลยวัว
กินเอามาดิ
วัวมันกันไอ้
อะไรนะ
กินได้ดีเว้ย
คอม คอมโบนรกไงวัวจินอะ
เอาไปให้ไงก่อนเฮ้ย
ไม่เท่าไหร่หรอเจอผมว่าผมว่าเรียวกับไปกับวัวยังแรงกว่าอีก
เออเอฟเดียว เอฟเดียวโดนโดนโดนฆ่าฆ่าวัวได้สบายหรอกเอเดียวออกแต่เลือดมาด้วย
ยากยากยาก วัวมันไม่ได้หิวเลือดเลยนะวัวมันแค่ถึกเฉย ไม่ต้องเอาตัดเลือดเกมนี้ไม่มีตัวอะไรดูดเลือดเลย
พาสมันไงหิวเลือด
พาสซีฟมันเจาะเกาะไอบี
อืมหิวเลือดสิมันอะไอริต้า
ไม่ พาสซีฟมันหิวเลือดอลิตาหิวหมู
มันหิว
ไม่การหมายถึง
ด้วย
item อะ
มันหิวแป๊บเดียวเอ๊ะมันมันหิวนานนะกว่าจะหิวทีนึงอะ
อืม
ไม่ต้องก็ได้
แต่เกมนี้ยังไงก็ต้องออกเจาะเกาะ
อืมจะออกออกอยู่แล้วเฮียแม่งมีแต่ตัวถึกๆนี่แล้วเลย What the fuck
เออ ชิ้น ชิ้นแรกออกมุรามานาก็ได้
มาผมไม่ขึ้นมูลาเต็มผมจะขึ้นขึ้นแค่นั้นมาก่อนแล้วก็ขึ้นรูนคิงมาดีกว่า ยังไงรูนคิงมาก็ตีเข้าทุกโอ้เอารูนคิงมาก็ตีเข้าทุกตัวแล้วอะรูนคิงถ้าเกิดว่ายิ่ง
เอางั้นเหรอ
โอ้โหแม่ง
เลือดเยอะ
เล่นยากอะแม่งเอาโอลิน่ามากดเนี่ยแม่งยืนค้ำคีปเลยอะ
ปกติแล้ว
อย่างเอาอย่างที่เติ้ลพูดอ่ะเราฟาร์ม
ฟาร์มในป้อมฟาร์มในป้อม
ฟาร์มหลังป้อม
ฟังไหมป้อม ถ้าเกิดว่าไม่ได้คลิปก็
จะเสียดาย
ปล่อยแล้วก็ได้
เสียดายมันจะคือมันจะเวลนำก่อนไงแล้วเราจังหวะไปเวลตามแม่ง
เราก็ยื้อไว้ยื้อรอกากัดแก๊งอย่างเดียว
เนี่ยเวลสองเดี๋ยวเวลสามตีปูเสร็จไปแก๊งต่อ
เอาหา
ก็อยากจะเอามิฟอร์จูนมาอยู่นะแต่แบบ
ตา
ตัวสตันเยอะเกินว่ะ
ก็หมอบอกให้เอาออกอ่ะ ก็แบบไม่ออก
เออบอกให้เอาออกอะ กัดฟาร์มไวเกิน กำลังเดินล่าง
ก็เปิด
เฮ้ยวายมาวายวายอยู่
เฮ้ยกำลังเดินกลางกำลังเดินกลาง
วายเอาปูวายเอาปูวายเอาปู
มันตีปูอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันคุมปูด้วยตลอดเลยวะ
มันคุมปูล่างไงเราเราได้ปูบน
โอ้แม่งต่อยกูไปของเล่นเลยเว้ยโอลีน่าเนี่ย
นี่ไม่ได้มูเข้าขนาดนั้น
ไอ้เหี้ย
การมันวอร์ดไว้การตรงนั้นอ่ะมันวอร์ดไว้
พลาดคีปใหญ่เฉยเลย
มันก็เลยถอย
คือด้านล่างมันงอนงอนลงไปแต่ไม่ได้หวานมากอะ
ฟิตระวังนะ
แต่ข้างล่าง
หาวายไม่เจอ
ข้างล่างอย่างแบบ
ฟิตฟิตฟิต
มันเข้าแบบมากๆคือข้างล่าง
โอ้โลอ่ะ
ล่างหายล่างหายล่างหายระวังระวังระวังวัวไปนะล่างหายนะ เออมาวัวอยู่วัวอยู่นี่
ดูจังหวะการเดินหน่อย
ไม่ไม่ผมไม่จะแรกจะคือจะกลับแล้วมันแล้วมัน
ขาวแต่พัด
cancel ไงมันเลิกผมโลไง
อ๋อโอเคโอเค
ก็เลยต้อง
ฟาร์มต่อแล้วกัน
เพราะว่าโดน skill มันตึ้งสองตึ้งผมก็ล่วงแล้วเดี๋ยวไปเผาหัวอีก
บนบน
บนอย่าเดินมาอย่างนั้นต้องเดินอ้อม
ว่า
มาทางป้อมเว้ยมันวอร์ดไว้ตลอดเลยตรงนั้นอ่ะ
ออกเพื่อที่จะทำให้ฟัน
เหมือนเหมือนแบบเดิน เหมือนเล่นมังกรเกมนั้นอ่ะ
อืม
ต้องมาแบบนั้นเว้ยถึงจะได้
แต่มันก็ยากนะถ้าเกิดว่ากลางบอร์ดไว้ก็เออก็ยาก
แล้วแต่คน
โอลีน่าหายนะกลางหาย
ของเนี่ย
มันไปวอร์ดอีกได้ไหม
ล่างระวังด้วยล่าง
อ่า
ล่างระวังนะ
มืดอยู่เลยนะน่ะ
ก่อน
มันเวลห้าแล้วมันมัน
ก่อนที่จะเคลียร์รถ
มันหายแล้ว
โอเค
ทำไมข้างล่างมันมืดจังเลยอ่ะ
ไม่มีวอร์ดนี้ไม่ได้ไปวอร์ดเลย
มันก็ แต่แต่เนี่ย บ้าบ้าบอมาก คนอื่นเขา
โอ้ยเฮีย skill ไปไหนวะนะ
เวลตามเงินตามโอ้โห
กลับกลับกลับเลยก็ได้พี่ กลับเรามาโซนมังกรไม่พี่ปอนกลับมันกลับมาแล้วมาโซนมังกรเลยรีบรีบรีบมันกลับมาแล้วเดี๋ยวเราก็เป็นเหมือนตาที่เราอีก
เว็บนี้ค่อยกลับดิ
มีมีอย่างหนึ่งอ่ะ เราเราโซนเนี่ยเราแล้วเราก็พยายามต่อให้มันโลแล้วเราค่อยเอามังกรเว้ย ต่อต่อให้มันโลแล้วกลับแล้วกลับบ้านแล้วเรา
ใช่
โอ้โห
เอามังกร
ไอจีนแม่งมันเล่นออกเกาะเกิดมาอีกแล้วอ่ะ
แทนอ่ะ
ไอดีซีมันอะ แม่งต้องเอาไป
เรา
เอาบ้างแล้ว
มันได้เปรียบนะ
คือเขาอะต้องการให้เรา สัปดาห์แรกเราสอนทาง พอถึงสัปดาห์ที่สอง
โหมันโซนมังกรก่อนอีกก่อนเราอีกแล้วดูดิ
ทำไม ทำไมเราต้องตรวจซ้ำๆหลายๆรอบอะเพราะเรารู้ว่า
เฮ้ยฟิตเฮ้ยออริน่าไปนะ
การของต้อง
มันโซนแล้วอ่ะมันโซนมังกรแล้วอ่ะ
ตายแล้ว
เออเออเออรู้แล้วรู้แล้วมันยังไม่เอา
เอาแล้ว
อ้าวไอสัตว์เอาแล้วนี่หว่า
มันโซนแล้วมันเอาเลยเราเห็นเราไม่อยู่กันไง
กาเลนไปแล้ว
โอ้โหเฮียแล้ว
นี่ได้ไหมคะแม่งมองหน้าเว้ยแม่งบอก
ผมเทเลลงได้
จริงเหรอ ก็บอกอืม
อือหือ
ก็บอกว่าเดี๋ยวขอวัด
ตรงมังกรเลยนะเว้ย
โอ้โหน่าหงุดหงิดว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยพวกนี้
ถามว่า
โอ้ผมโลอ่ะ
โอ้โหโอ้โหตาย
เอาดิเอา
เฮ้ย
มันไม่มันไม่พร้อมอ่ะ
ไหวปะเนี่ยแบบก็พูดเลยนะ
วัวมันเข้าการการไม่ได้เข้ามังกรเลยเมื่อกี้
เราก็แบบ
ตาย
เราก็แบบ
มันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะวัว วัวมันดันออกมาปุ๊บแล้วผมก็อยู่ข้างนอก
การอะแคมป์อยู่ด้านหลังเมื่อกี้อะ
คือบีมันบอกแล้วตั้งแต่ ฟังฟังนะคือมันบีบอกบอกแล้วว่าสามสิบวิแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะมังกรอ่ะ
เยอะมาก
อืม น่าจะไม่
คือเราต้องรีบกลับไปกลับไปรีเลือดแล้วมาเลยเว้ย
น่าจะกลับไปแล้ว เออ คือผมก็รีขนาดมันรีกลับไปมาเร็วมากเลยมันมาโซนเร็วมากเลยอะตั้งแต่มังกรยังไม่เกิดอะ
ขายนี้อะจนกว่าเราจะขึ้นเขา
เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เอาจริงปะ ต่อให้เราบอกว่าเรารู้สึกอะแม่ก็คง
ถ้าเราจะเอาเนี่ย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 สามสิบวิเนี่ยจะสามสิบวิแล้วเนี่ยเราต้องไปแล้วเว้ย
เออไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยตอนนี้เลยไปตีปูไปตีปูไปอยู่ไปอยู่
พี่ปอนมาเลยพี่ปอนมาเลย
เราเสียป้อมป้อมล่างไปแล้วไม่เป็นไร
แม่ง
เหมือนเราช้ากว่าเขาก้าวหนึ่งเหมือนที่เติ้ลพูด
มองได้เลยว่าของเยอะมาก
เนี่ยมันกลับแล้วเนี่ยการเล่นเนี่ย
แปลก เออ
เอาการจะกลับทำไม
การอย่า
กลับออกของกลับออกของกลับออกของยี่สิบห้าวิอยู่กำลังวิ่งไป
มันมันมาก่อนเราเราอย่างอย่างแล้วเรามาเราก็ได้ดักเขาเนี่ย วัววัวพี่บอลวัวดุด
เราแล้วคือ
เอ้ยเอ้ยนาซัตระวัง
ไปอะ
แบบครับ
เนี่ย นั่นแหละคุณแหละ
โอเคโอ้โหตายวะ
บอกแล้ว
ก็มันก็เนี่ยมันมาก่อนเราอีกว่าเอ้ยเฮ้ย
บอกแล้วว่าบอกแล้วว่าอย่ากลับ
อย่ากราบเออคือเราเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราอยู่อยู่เราโซนก่อนมันนะ
โอ้ไม่ได้ว่ะ
ถ้า
เมื่อกี้เราโซนก่อนมัน
ก็คือป่าเรามันเป็นป่าเรามันเป็นตัวเบิร์ดในการถ้าเราเป็นตัวเบิร์ดเราต้องรอดักฆ่าเว้ย
อืมดักฆ่าได้
แล้ว
ถ้าเราไปถ้าเราไปโซนก่อนเขาเราก็ได้ฆ่าเว้ย
ไปเถอะ ไป ก็ไปก็เลย ก็มีคนมา
โอ้โหนิดเดียว เอ้ย
ขายของ ราคาหนึ่งเขาก็ตกใจก็แบบกรี๊ดเลย น้องคะ
เนี่ยตายเหมือนเดิม
โอ้โห
โอ้โห
จบละ
น้องเลือดไหลค่ะเราก็แบบ
easy เลยเกมเรา
เชี่ยแล้วแหละแล้วคือแบบจับมาคือแม่งแบบไหลไหลทะลุแมสอะ แล้วแบบว่าเลือดแม่งไหลลามยันคออะแบบลงมายันคออะแล้วคือแบบทุกคนแม่งแบบกรี๊ดกันใหญ่เลยแบบ
โอ้มันดักกันแล้ววะชิบหายละ
แบบ เขารีบเอาเอาผ้ามาแบบมาที่มาให้ฉันแล้วบอกน้องไหวไหมคะน้องไหวไหมคะแล้วแบบ
กูทำอะไรได้เนี่ย
เพื่อนนั่นก็แบบตกใจ เลือดเลือด
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ก็แบบ ตกใจอะแบบเครียดแล้วคือแบบเลือดไหลเยอะมากแต่นะแต่ตอนนั้นอะเราไม่รู้สึกอะไรเลยคือเรารู้สึกแค่ว่าเลือดไหลเฉย
เพิ่งไฟดิมันยังเพื่อนไม่ครบอ่ะ
คือชาไงเราไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วแบบทุกคนแบบกรี๊ดแบบกรี๊ดมากเลยทุกคนก็แบบเอาผ้ามาให้ฉันแบบซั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 บ
อื ม
คือจำได้เลยแบบโหไหลแบบ
เจ็บนี้
ทะลุแมสอะจนต้องเอาผ้าแบบกบแถวๆปาก
เอาไงวะเนี่ย
แล้วก็ต้องรีบออกมาจากร้าน รีบกลับบ้าน แบบรีบกลับบ้านเลยแล้วเขาบอกว่าห้ามกินใช่ไหมเลือดอะ เออเอาไว้ถือทิ้ง ใช่ ก็แบบ
หรือว่าเราฟาร์ม
จำได้เลยคนมองอะทุกคนแม่งมองแบบเที่ยนี่จะ
ฟาร์มรอไปก่อน เล่นกันเนี่ย
ฟาร์ม
เลือดแบบเลอะ
จะดักไหมล่ะ
เล่นกันอย่างเดียว
เสื้อ ผ้าแบบ
ดักไหมล่ะมังกรอะทันไหมนะไม่ทันแล้วมั้ง
เลือด ให้มาไงก็สำลีมัน
ไปไป
เรื่องเลือด
โอ้บอกเบาๆมันกูจะดังเลย
เราไม่มีอะไรไอ้นี่แล้วเราไม่ไป
โอ้
ไร
เสียแล้วเรา
โห
ไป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 
แบบ
ไม่ทันแล้วดักตอนเนี้ยมันโซนหมดแล้วมันโซนไปหมดแล้วมีวอร์ดเต็มเลย
โอ้เลยหน้า
โอ้พี่บอล
โอ้พี่บอลไม่น่าอันติ
ระวังระวังระวัง
บวกได้นะ
บอกไปเลยบอกไปเลย
บอก
พ่อจะเป็น
ถึง
ก็บวก
มันบวกได้เพราะว่าฝั่งนู้นมันเอามังกรไง
ไม่บวก
ไม่ทันแล้ว
ไม่บวกแล้วไม่บวกแล้วไม่บวกแล้ว
เอ้ยมาแล้วนะ
เอานะผมโลนะ
แรงเลยตอนนี้
สองตัวนั่นเนี่ย
มีวอร์ดตรงนั้นอะ โอ้ย ระวัง ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
กำลังไปกำลังไป
พี่บีพี่
เอดี
ไปอยู่ไปอยู่
มีปลาใหม่ไหมพี่
อะไรนะ
มีปลาให้ผมใหม่ไหมครับ
ป่าทำไมหรอ
ไม่ไหวครับ
เอดีเอดีเอดี
ไม่พูดไม่อะไรเลยอะ
พวก ใช่
เล่นไม่ได้เลยเล่นแล้วก็เล่นไม่ดีด้วยด้วย เนี่ยผมส่งสกอร์ให้แล้วพี่
โอ้โห
เขาเล่นชิวาน่าไม่เป็นเลยอะ
ล่างดัน
เขาเล่นอะไรไม่เป็นนะ
ชิวาน่าไม่เป็น แต่เล่นมูก็เหมือนเล่นตัวชิวาน่าเลยพี่
มันไม่มีมันไม่มีคนมันไม่มีคนในนี้ไง
แล้วตอน
ทีมทีมเรามันทีมหนึ่งมันมีซ้อมอีกไหมเนี่ย
มีอีกอะ
ทีมหนึ่งมีสี่ทุ่ม
กี่โมง โอ้ถ้าพร้อมผมเลย
อืม
อืมเอา
ป่ามันอยู่ป่าเรานะ
เอาฟุกไปก่อนเอาเอาฟุกไปก่อนแล้วกันเอาฟุกไปก่อน
ป่ามันอยู่บูเรา
ใช่
เอาฟุกไปก่อนคนต้องเอาฟุกไปก่อนอะ
ทีมอันนี้คือพูดถึงทีมไหนกันอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไร ทีมสาม
พูดถึงทีมไหน
ทีมสาม ทีมสามใหญ่ขาดไง
เจอละ
ใช่นั่นแหละใหญ่ละเออนั่นแหละ
เอาฟุกไปก่อนยังไงก็ฟุกไปก่อนอะเอาไปก่อนเถอะ มันไม่มีคนแล้วอะ
เฮ้ยบอลลอนเปล่า
น่าจะเอาเอาแล้วล่ะ ไม่เอ้ย
ยังยังยังมันมาโซนมันมาโซน
อ๋อ กอด
มัน
ดักไหม
โถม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 
มีสแกนสแกนสแกนก่อนสแกนก่อนสแกนไม่มีหรอไม่มีใครสมิกสแกนเลยหรอ
โถมบาลอนโถมบาลอน
เดินไปทางไอ้เดินมาทางการเดินเดินมาทางการเดินมาทางการ
ยี่สิบสองเข้าเลยเข้าเลยมาโถมเลยมาโถมเลย
ไปอยู่ไปอยู่โอ้ไม่ทันแล้ววะ
เดินมาทางนี้ การอติออกมา
ติโอ้โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่เร็วๆได้อยู่
ไม่ตายด้วย what the what the fuck ตาย
เมื่อกี้การเห็นการเลนอยู่ล่างอ่ะ
อืม
เมื่อกี้
มันเทเลได้อยู่แล้ว
มาเทเลมา
ที่การบอกว่าให้โถมอ่ะ
อือหือ แม่งโด
โอ้
อืม
วายไม่ตายด้วยแม่งกดท่าสองก่อนอุตส่าห์เผาหัวไป
มันต้องบอกแล้วต้องแพ้สักยี่สิบรอบ
<laughs>
เออ
แต่เราก็จะแพ้ต่อไป
ไม่เป็นไรไปเรื่อย
ให้บีพลิกจินไหม
อะไรนะ
สี่ทุ่มให้บีพลิกจินไหม
ได้นะ
กินสองเกมไปเลยอ่ะ
อ่าได้
ไม่ต้องไม่ต้องสนใจเรื่องเคาน์เตอร์แบบไม่ต้องสนใจเรื่องแบบแก้ตัวเลย พลิกจินไปเลย
โอเคโอเค
ๆเอ้าเฮีย damage หนักเกินโทษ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 
กินมันประโยชน์เยอะว่ะ ถอยดิ
เชียแล้ว
กูตก
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้ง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 
เคยทำที่เซ็นทรัลพระรามสาม แต่ก็ทำที่โรงแรมอ่ะ
มันเข้าไม่ถึงเว้ยเรา
เราไปโซนเราเหมือนเราไปโซนแล้วเราโดนเองอ่ะเราไม่ทำเราไม่ได้ไป เราไม่ได้ไปดักเขานะเราโดนเอง
อืม
เกือบครึ่งหลอดอ่ะอ่ะโอเลน่าไม่ทีเดียว
อยู่ช่วงผลัดเปลี่ยนตัวปกติแหละ ค่อยๆเล่นไป
แต่เราเราศิลปะเอ้ยเรา
ชนะใสๆเลยเว้ย
เออว่ะเออเรา
<laughs>
คือมันคำนวณยากคิดเลย
เออเราให้เขาตกไปเลยเราจะได้รู้
นี่เราเกมหนึ่งเกมสองเนี่ย
แบบว่า
สองแล้วใช่ไหม
เราทำแล้วเราแบบ
เกมสองแล้ว
เราไม่สามารถเอาเวลาอื่นไปทำเอาเวลาตรงนี้ตรงเนี้ย
โอเค
ได้เลยเข้าใจปะ